ต่อไปจะมาสอนการใช้น้ำเกลือล้างจมูกนะครับ วิธีการใช้ครับเปิดฝาขวดน้ำเกลือแล้วนำน้ำขวดนี้ไปเทใส่ภาชนะที่เตรียมไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแก้ว หรือจานหรือว่าภาชนะใดๆครับ จากนั้นนะครับให้ดูดน้ำเกลือออกมาเข้าไปใน syringe นี้นะครับ ในขนาด 10-20 ซีซีซึ่งจะมีเลขกำกับอยู่ใน syringe นี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้ก้มหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วเอียงศีรษะออกไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วให้ฉีดน้ำเกลือครับเข้าไปในรูจมูกที่อยู่ด้านบน ฉีดจนสุดนะครับรูจมูกจะไอ้น้ำจะไหลออกมาจากรูจมูกด้านล่างนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ให้สั่งน้ำมูก หรือว่าน้ำที่ค้างอยู่ในจมูกจนหมดนะครับ ให้ทำอย่างนี้ซ้ำๆนะครับ จนกว่ารูจมูกทั้งสองข้างเนี่ยไม่มีน้ำมูกไหลเหลืออยู่ครับผม ต่อไปจะเป็นการสอนการพ่นยามานะครับ หรือว่าเป็น nasal spray ยาพ่นจมูกนะครับ ยาตัวนี้จะเพิ่มความชุ่มชื้น หรือว่าทำความสะอาดบริเวณโพรงจมูกนะครับ วิธีการใช้ยาตัวนี้นะครับ เปิดฝาออกก่อนนะครับ แล้วจับในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นควรกดพ่นทิ้งก่อน 1-2 ครั้ง เพื่อไล่ฟองอากาศและเพื่อเช็คว่าหลอดนี้มียาหรือไม่ แล้วก็มีการอุดตันของปลายหลอดหรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับให้เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยนะครับ สอดด้านหัวเนี่ยครับเข้าไปขนานกับสันจมูกนะครับ แล้วจากนั้นก็พ่น กด 1-2 ครั้งนะครับ จากนั้นออกมาทำความสะอาดบริเวณปลายนะครับ แล้วก็ปิดฝา ซึ่งยาตัวนี้นะครับไม่ควรใช้ร่วมกับคนอื่น แล้วก็วิธีการเก็บรักษานะครับ ให้เก็บรักษาในอุณหภูมิห้องครับ จะอยู่ได้ 6 เดือน แล้วไม่ควรเก็บไว้ในตู้เย็นครับ
ต่อไปเป็นยาใช้สำหรับลดอาการอักเสบของเยื่อบุโพรงจมูกนะคะ ชื่อว่าบูดีโซไนด์ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก่อนใช้ก็คือถ้าผู้ป่วยมีน้ำมูกนะคะ ก็ให้สั่งน้ำมูกออกมาให้หมดก่อน แล้วก็เขย่ายาขึ้นลงแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดฝา ก็จะ เห็นตัวที่จะสอดเข้าไปในรูจมูกนะคะ ก่อนที่จะใช้เนี่ยครั้งแรกให้ลองกดสัก 3-5 ครั้งก่อน เพื่อที่ให้แน่ใจว่ามีละอองฝอยออกมาจากตัวขวดยานะคะ หลังจากนั้นสอดตัวนี้ค่ะเข้าไปในรูจมูก โดยถ้าสมมุติว่าจะใช้สอดข้างซ้ายก็ให้ใช้มือขวาในการถือ แล้วก็ ลักษณะการถือคือถืองี้นะคะ คือเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยวางไว้ตรงบริเวณที่จะสอดเข้าไป แล้วก็เพื่อที่จะให้สามารถมีแรงกดยาออกมาได้นะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ หลังจากที่เราสอดเข้าไปแล้วเนี่ยเวลากดยานะคะ ให้เอาด้านปลายของตัวที่สอดเข้าไปอะค่ะ ไปไว้ตรงข้างจมูก แล้วก็กดยาพร้อมกับสูดยาเข้าไปอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็ถ้าทำอีกข้างนึงก็ให้ถือในมืออีกข้าง แล้วก็สอดในรูจมูกด้านตรงข้ามกับมือที่ถือค่ะ แต่ถ้าสมมติว่าผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้ยา 2 ครั้งขึ้นไปต่อข้าง ก็คือให้ใช้ยานี้ทั้งจมูกด้านซ้ายและด้านขวาให้เสร็จก่อน จะนับเป็น1ครั้ง แล้วพอถ้าต้องใช้ครั้งที่2ก็ค่อยเริ่มใช้ข้างซ้ายและข้างขวาใหม่นะคะ หลังจากใช้เสร็จอะค่ะ ก็ให้เช็ดทำความสะอาดตรงบริเวณปลายที่เราสอดเข้าไปนะคะ ถ้าผู้ป่วยจำเป็นต้องใช้ทุกวันในครั้งถัดไปก็ไม่จำเป็นต้องกดยาขึ้นมาเพื่อทดลองว่าจะมียาออกมาจากขวดยาหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้ทุกวันนะคะ ถ้าใช้ในบางกรณี ครั้งถัดไปอาจจำเป็นต้องกดยาขึ้นมาดูเพื่อว่าจะมีละอองฝอยออกมาจากตัวขวดยาหรือเปล่า อาจจะกดเพียงแค่1ครั้งก็พอค่ะ ตัวต่อไปก็เป็นยาที่ใช้ลดอาการอักเสบของเยื่อบุโพรงจมูกเหมือนกันนะคะ ตัวยาคือ ฟลูติคาโซนฟูโรเอตนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ก็ขั้นแรกก็คือให้สั่งน้ำมูกออกมาให้หมดก่อนถ้าผู้ป่วยมีน้ำมูกนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เปิดฝาออกมาแล้วเขย่านะคะ ขึ้นลงแบบนี้นะคะ โดยวิธีการกดพ่นยาเพื่อทดลองดูว่าจะมีตัวยาออกมาจากขวดยาหรือเปล่านะคะ ให้จับตรงบริเวณสีฟ้า โดยเอานิ้วโป้งก็ได้ค่ะ วางไว้จะมีตัววางสำหรับวางนิ้วนะคะ แล้วก็ กดโดยตั้งยาในแนวตั้งตรงอย่างนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็สอดตัวยาค่ะ เข้าไปในรูจมูกนะคะ โดยหัน ตัวที่สอดเข้าไปในด้านข้าง อย่าสอดเข้าไป แล้วก็หันเข้าไปในตรงกลางจมูกนะคะ เพื่อลดอาการอักเสบของเยื่อบุโพรงจมูกค่ะ วิธีการกดนะคะก็คือ ตั้งอย่างนี้ หันตัวที่จะกดค่ะ เข้าหาตัว แล้วก็สอดเข้าไปในรูจมูก แล้วก็หันข้าง แล้วก็กดค่ะ แล้วก็ถ้าจำเป็นจะต้องทำ2ครั้งในรูจมูกข้างนึงนะคะ ก็ให้ทำข้างนึงให้เสร็จก่อน แล้วก็ทำอีก1ข้าง เท่ากับ1ครั้ง แล้วก็เว้นไป แล้วก็ทำข้างซ้าย แล้วก็ข้างขวา อันนี้จะนับ1ครั้งเหมือนกันนะคะ